ก็สวัสดีครับผมกลับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ วันนี้ก็เปิดมาเลยผมเป็นของเล่นนะผมหนึ่งชิ้นจากค่ายบันเพสโตนะผม โอเค ก็ก่อนจะไปอธิบายนะครับถึง ของเล่นชิ้นนี้ก็ไปนี้ก่อนเลยผมไปกดติดตามครับกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งนะผม จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆครับผมจากทางช่องเรา แล้วก็จะมีคลิปดีๆ มาให้ดูกันอีกเยอะๆเลยครับผม โอเค มาเรามาพูดถึงตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เป็นอ่า Kamen Rider Wizard ครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็นงาน R and D คือเหมือนงานแบบ s.h.f และย่อขนาดลงมาครับผม โอเค ไม่เชิงว่า เอส ดี นะครับ ถ้าเป็นกันดั้มไม่ใช่ว่า เอส ดี นะครับ คือจะเป็นงานที่ขยับขึ้นมาอีกเกรดหนึ่งครับ โอเค มา เรามาดูกันเป็นส่วนๆแล้วกันนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากล่องครับผม กล่องมีขนาดใหญ่ไหม ก็ประมาณ สิบห้าเซนครับผม ก็เปรียบเทียบก็ดูไม้บรรทัดซะก่อนครับผม มันช่างจะไม่สวยเหลือเกิน ประมาณหกนิ้วผม ขนาดกล่องหกคูณหกนิ้วประมาณนั้นครับ กล่องก็ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินมากมายเท่าไหร่นะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นด้านหน้ากล่องครับก็ อืม นี่ค่ายเลยครับบันเพสโตแล้วก็นี่ครับบอกเป็นงาน R and D แล้วก็ด้านข้างกล่องครับเขียนไว้ว่า Kamen Rider Wizard นี่ก็จะเขียนว่า สามสิบ Action Point ไม่แน่ใจว่าขยับได้ สามสิบ ส่วนจุดหรืออะไรครับ เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันนะว่าจะเป็นอะไรครับ นี่ก็หนึ่งน่าจะเป็นล่างหนึ่งครับ ก็เนี่ยด้านข้างกล่องประมาณนี้เลยครับ ส่วนด้านหลัง เป็นรูปครับตัวโมเดลครับ แล้วก็เขียนว่า สามสิบ Action Point ถ้าเราลองนับดูนะครับ มันจะ สามสิบ ถึงหรือเปล่า ลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ผมนับเนี่ยมันก็ได้แค่ ยี่สิบสอง จุดเท่านั้นนะครับ ไม่รู้ว่า สามสิบ จุดตรงไหนหรือเปล่า ใครรู้ก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ โอเค มามาแกะกล่องกันดีกว่าครับว่าจะเป็น สามสิบ จุดจริงหรือเปล่า นี่ ตัวนี้งานน่าจะงานเก่าแล้วนะครับ ผลิตเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันโต้ สองพันสิบสาม ประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วผม Make in China โอเค มา เนี่ย เห็นไหมครับ วันผลิตครับ สองพันสิบสาม เดือนสาม วันที่ สิบแปด มาดูนะครับ ของเล่นที่ผ่านมาเกือบ อ่า แปด ปี สภาพจะเป็นยังไงครับ นี่ในกล่อง โอ้โห ผม คิดในใจนะครับ ว่ามันต้องมีคู่มือ แต่ว่าไม่มีคู่มือมาให้เลยนะครับ นี่ ตัวงานกล่องก็ นี่ครับ แปะเทปมาให้ครับ นี่แกะออกมาก็ได้ประมาณนี้เลยครับ ขนาดตัวหลังจากแกะออกมาจากกล่องแล้ว เดี๋ยวเราจะแกะแล้วก็ จะวัดดูกันอีกทีนะครับว่า ขนาดตัวเท่าไหร่ครับ เห็นไหม แกะกันดีกว่าครับ คือจุดที่เราสังเกตง่ายนะครับ ว่างานแท้งาน งานมือหนึ่งมือสองเนี่ย อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ปกติงานพวกเนี้ยจะทำการติดเทป มาด้านในแบบนี้ครับ คือ ถ้าเราไม่เจอเทปเนี่ย สันนิษฐานได้ว่าอาจจะนะครับ ไม่ใช่งานมือหนึ่ง วันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ใคร คิดยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้แล้วกันนะครับ ก็เป็นจุด บอกอีกจุดหนึ่งครับ จุดนี้ เนี่ยแกะออกมาครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเป็นตัวฟิกเกอร์ มีปืนมาให้ครับ แล้วก็มีมือ มันน่าจะไม่ใช่มือครับ เป็นอะไรนะ เป็นตัวที่จับกับปืนมาครับ มันก็เป็น อ่า ตัวเข็มขัด แล้วก็มีเนี่ยครับ มืออยู่ด้านล่างครับ เห็นไหมครับ มี ไม้อยู่แค่ ข้างละ หนึ่ง คือมีให้ไม่มากเลยครับ มา เรามาดูกันส่วนของตัว หุ่นก่อนดีกว่าครับ ว่าจะขยับ ได้สามสิบจุดจริงหรือเปล่า โอเคครับ นี่ครับ ตัวหุ่น เห็นไหมครับ ดู การรายละเอียด ดีเทล การลงสี ก็ถือว่าทำได้ ถามว่าดีไหมก็ ก็ไม่ไม่ไม่ สำหรับตัวผมนะครับ ที่จับงานพวกนี้มาก็ถือว่าไม่ค่อยจะละเอียดสักเท่าไหร่ แต่ว่าการลงสีสีเนี่ย เท่าที่ดูเนี่ยไม่เลอะครับ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ บริเวณ ตรงข้างหูไหมครับ ปกติจะเป็นตัวยันแบบ เหมือนตัวหนังสือครับ เวทมนต์อะไรแบบแต่ว่านี่จะเห็นไม่ค่อยชัดครับ อันนี้ก็ได้อยู่ครับ เป็นหัวไหล่ลายมังกร เนี่ยมีแหวน มาให้ด้านข้างครับ ดูแล้วเก็บรายละเอียดด้วยนะครับ เห็นแหวนด้านบนไหมครับ ที่ไม่มีเนี่ย คือแหวนเนี่ย นี่มาอยู่ในมือครับ โอเคเกาะรายละเอียด เดี๋ยวเราลองมา นี่โหตำหนิเห็นไหมครับ มีเป็น เรียกว่าแม่พิมพ์พลาสติก มีตำหนิตรงนี้ครับ โอเคมามาเรามานับจุดขยับดีกว่าว่าจะถึงสามสิบจุดไหม จุดแรกครับผมส่วนบริเวณหัว ไม่รู้ว่าจะนับหรือเปล่านะครับหนึ่ง คอตัวนี้หมุนไม่ได้นะครับ นี่หนึ่งนะเนาะแล้วก็ ไหล่ สอง สามแล้วก็ตรงหัวไหล่สี่ ห้า แล้วก็ตรงข้อพับครับหก เจ็ด ตรงมือ แปด เก้า กำลังได้เก้านะครับ แล้วก็สิบบริเวณเอวครับ สิบ แล้วก็สิบเอ็ดตรงช่วงต้นขา สิบสอง เอ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ แล้วก็ตรงข้อสิบห้าสิบหกแล้วก็ปลายเท้าเจ็ดสิบแปด คือนับตอนนี้มีแค่สิบแปดจุดนะครับ ไม่แน่ใจว่ามัน สามสิบ action point สามสิบจุดหรือว่าสามสิบแต้มคะแนน <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ โอเคก็มีแค่นี้ครับผมจุดขยับ เรามาขยับแล้วกันนะครับนี่ครับแขนก็สามารถขยับได้สุดเลยครับนี่ หมุนได้ครับสามร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาถือว่าเกือบเกือบสามร้อยเลยนะครับเนี่ย เนี่ย แล้วก็ข้อเนี่ยครับขยับได้เท่านี้เลยเหมือนกันครับทั้งสองข้าง นี่ ส่วนขา ด้านหลัง ยืดมาข้างหน้าครับได้สุดเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ไปด้านหลังได้สุดเหมือนกันแต่ว่ามันติดบริเวณ ผ้าคลุมครับเลยไม่สามารถไปด้านหลังได้ครับ เข่างอได้ประมาณไหน นี่เลยครับงอได้ประมาณนี้ครับ ถือว่า ไม่เยอะนะครับมันติด เท้าก็สามารถหมุนได้เช่นกันครับนี่ ปลายเท้าขยับได้ครับแต่ไม่มากนะครับ นิดหน่อยครับ โอเคมาเรามาดู ส่วนของ อาวุธกันต่อดีกว่าครับ จับยืนได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอจับยืนแป๊บนึงนะครับ โอเคจับยืนได้ครับ ส่วนถัดมานี่ครับเป็น part อาวุธมาให้ครับเป็นปืนครับแล้วก็เนี่ยตกไปแล้ว แล้วก็แถมให้อีกสองอันนี่คือเป็น ใส่ในนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ครับจะเอาแบบไหนมีให้เลือกทั้งหมดสองแบบครับ แบบหนึ่งหรือว่าจะเป็นแบบที่สอง นี่ครับ โอเค ถัดมาครับมืออีก สองข้างครับ วิธีการเปลี่ยนมือก็ เราก็แค่ ดึง แล้วก็ นำมือครับอีกข้างหนึ่งครับเข้ามาใส่ นี่ครับเป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับมือข้างนี้จะเป็นมือในการจับถืออาวุธนะครับ แล้วก็เอาอาวุธ เสียบเข้าไปเลยครับ นี่เราก็จะได้ ท่าในการถือปืน เนี่ยก็ประมาณนี้เลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราไป สรุปกันครับ โอเคก็มาสรุปแล้วกันนะครับสรุปคือตัวนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องงานพลาสติก ก็ถือว่าในอยู่ในเกรดที่โอเคนะครับไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีครับ พลาสติกก็มีความนุ่มอย่างเช่นบริเวณอ่า เสื้อคลุมนะครับชายโครงด้านด้านล่างเนี่ยก็สามารถขยับได้ครับ ส่วนถัดมารายละเอียดดีทง detail ก็ ถือว่าทำได้ได้ ไม่ได้แย่ครับก็ถามว่าดีไหมก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าปานกลางดีกว่าครับ ส่วน อ่า accessory พวก มือหรืออาวุธอะไรประมาณนี้ครับถือว่าน้อยนะครับ น่าจะให้มาเยอะกว่านี้ครับเพราะว่า อย่างเช่นอ่ะ ตัวที่เป็นปืนนะครับที่จริงอ่ะมันสามารถเปลี่ยนเป็นดาบได้ครับถ้าว่า มันเปลี่ยนเป็นดาบได้เลยเนี่ยก็ผมจะไม่ว่านะครับแต่นี่คือมันเป็นสำเร็จรูปมาเลยครับเป็นปืนอย่างเดียวครับไม่สามารถจะดึงเป็นดาบได้ครับ โอเค ก็ เรื่องราคาครับตัวนี้ อ๋อพูดถึงเรื่องจุดขยับด้วยครับจุดขยับเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าสามสิบ action point เนี่ยเป็นจุดขยับหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูนะครับมัน ประมาณยี่สิบครับยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าจุดประมาณนี้ไม่ถึงสามสิบแน่นอนครับผม โอเค ส่วนเรื่องราคา ตัวนี้ราคาตลาด อยู่ประมาณที่ สามถึงสี่ร้อย ครับผม ราคาตลาดนะครับ บวกลบประมาณนี้ครับ โอเค วันนี้ก็ คงต้องฝากกันไว้นะครับ กับงาน R/D ครับผม Kamen Rider Wizard ของค่ายบันเพสโต ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ